ต้นนี้เวลาออกดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะคะนะ วันนี้ก็ขออนุญาตเว้าลาวนะคะเด้อ <laughs> คิดคำเว้าไทยบ่ค่อยออกเพราะปานใดเนาะอาจสิไปอยู่ลาวโดนบ่ ค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชอีกแล้วนะคะ แรงงานไทยในฮอลแลนด์นะคะ แต่ว่าวันนี้นุชไม่ได้ทำงานเนาะแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ฮอลแลนด์ด้วยนะคะ <laughs> มื้อนี้นุชอยู่ที่ state quarantine ของรัฐบาลนะคะ ของนุชกลับมาเมืองไทย นุชก็มากักตัวกับรัฐบาลนะคะ อยู่ที่โรงแรม จอมเทียนบีช Hotel and Resort บ่อยู่พัทยานะคะก็ hotel ของโรงแรมของทางรัฐบาลที่จัดให้ก็ดีนะคะ คะแนนเต็ม10ให้10เลยนะให้20ไปก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณณโอกาสนี้ก็กราบขอบคุณรัฐบาลทุกคนแล้วก็ขอบคุณชาวไทยทุกคนนะคะสำหรับภาษีทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่จ่ายเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดที่นุชพอสิตอบแทนแผ่นดินเกิดได้นุชก็จะเฮ็ดนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้นุชก็บ่มีหยังหลายเนาะแบบ เหงาช่วงนี้นุชก็บ่ได้อัปโหลด YouTube นำเนาะอาจสิเว้าผิดเว้าถูกนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนที่อยู่ที่ฮอลแลนด์นุชก็ โควิดค่ะ โควิด เขาสั่งล็อกดาวน์สั่งตอนนี้ฮอลแลนด์ก็กำลังวุ่นวายกันเลยเนาะ สั่งล็อกดาวน์สั่งเคอร์ฟิว แต่ว่าสำหรับตัวนุชเองมีผลกระทบกับตรงนั้นบ่ก็บ่นะคะ นุชก็ยังมีงาน งานของนุชเฮ็ดก็ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ นุชก็วนเวียนอยู่แถวนั้นล่ะค่ะก็ ยังมีงานเฮ็ดอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าที่ฮอลแลนด์เขามีธุรกิจพวกเกี่ยวกับดอกไม้สวยงามเนาะไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ขายเนาะนุชก็เลยบ่ค่อยตกงานนะคะ ก็ได้ไปเฮ็ดงานทุกมื้อแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นุชก็ขายซูชิของนุชอยู่บ้านนะคะ ซึ่งก็ช่วงนี้ก็ลูกค้าก็ติดหลายทุกมื้อนี้ลูกค้าก็ยังส่งข้อความมาอยู่ค่ะทั้งๆที่นุชก็ได้ประกาศไปกับทาง แฟนเพจกับเพจซูชิโฮมนุชแล้วก็ไอ้ทางเว็บไซต์แล้วว่านุชสิ take holiday คือนุชหยุด3เดือนนะคะ หยุด3เดือนนุชก็ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าบางท่านที่เพิ่นแบบบางทีเพิ่นก็บ่ได้มี Facebook นะคะ แล้วเพิ่นก็ บ่ได้เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์บ่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเบอร์สำหรับการ โทรสั่งอยู่แล้วนะเพิ่นก็เลย นะก็เข้าใจลูกค้าเนาะบางท่านเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาติดตามโซเชียลตลอดเวลานะคะ ค่ะมื้อนี้นุชก็สิมาเว้าเรื่องจิปาถะของนุช <laughs> นุชว่างนุชว่างพวกเจ้าฟังนุชแหน่นุชว่างแฮง ปรับเวลายังบ่ได้ค่ะ ยังเจ็ตแล็กอยู่เลย ยามมื้อเว็นนอน ยามมื้อคืนก็ตื่นค่ะ ก็ โอ้ นอนยากคัก ยามมื้อคืนพยายามที่สิหลับ กินให้อิ่ม กินแบบคิดว่าหนังท้องตึง หนังตาสิหย่อนก็บ่หย่อนให้นะคะ ยามมื้อคืนบ่ยอมหย่อนให้เลย แต่ยามมื้อเว็นเนี่ย โอ้ย ผู้ใดก็อย่าปลุกเด้อ <laughs> ผู้ใดก็อย่าโทรมาเด้อค่ะ อยากนอนตลอดนะคะ บางทีจนโอเปอเรเตอร์เพิ่นเนี่ยโทรมาบอกว่า บ่ายโมงแล้วนะ เจ้ากินข้าวแล้วบ่เนี่ย เจ้ามาเอาข้าวอยู่หน้าห้องแน่นะคะ เพราะทางโรงแรมเขาส่งข้าวสามเวลาแบบตรงต่อเวลาเป๊ะๆเลยค่ะ เป๊ะๆเลย ก็เนาะ ก็ดีอยู่ <laughs> ก็ดีอยู่ ถามว่าดีบ่ โอ้ย กราบขอบพระคุณอันน่ะ เงินภาษีของอันคนไทยทุกคนนะคะ ยังซาบซึ้งอยู่เลย <laughs> จริงๆ ก็ถามว่านุชอยากกลับมาเมืองไทยบ่ นุชเองนะคะ นุชบ่ได้อยากมาใช้เงินภาษีของคนไทยอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเพราะว่าแม่นุชบ่ค่อยสบาย บ่ขอเว้าหลายแล้ว เดี๋ยวสิไห้ เดี๋ยวสิไห้ให้พวกเจ้าเบิ่งนะคะ ก็เลยต้องกลับมาค่ะ เพราะว่าอย่างที่ฮู้ว่ามีแม่แค่คนเดียวเนาะ พอละ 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 บ่เว้าต่อดอก พอละ พอละ พอละนะคะ บ่เว้าต่อดอกเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็ นุชก็ได้ทำเรื่องขอวีซ่าให้กับลูกชายนุชเนาะ พวกเจ้าเห็นหน้านุชบ่นะ อ่ะ เอาจั่งซี้แล้วกันเนาะ ทำเรื่องขอวีซ่าเพื่อให้ลูกชายติดตามนะคะ ไปอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ นุชก็เลยกะว่านุชมาอยู่ 3 เดือน วีซ่าลูกผ่านก็จะพาลูกบินกลับไปฮอลแลนด์นำนะคะ ก็เนาะ หัวอกของคนเป็นแม่ ดราม่าอีกแล้ว <laughs> บ่อยากดราม่า เอ้ย เว้าเรื่องหยังกันดีอะฮะ สำหรับชีวิตที่ผ่านมาอยู่ที่ฮอลแลนด์นะคะ นุชใช้ชีวิตอยู่ฮอลแลนด์อยู่ได้ 3 ปีนะ หลายคนก็สิฮู้ไปแล้วเนาะ สุขทุกข์ผ่านมาเบิดอะ อากาศติดลบ 10 องศาก็ต้องไปเฮ็ดงานนะคะ อยู่ที่ฮอลแลนด์น่ะ ชีวิตสุขสำบายบ่ หลายคนอาจสิมองว่าเมียฝรั่งหลายๆ คนนะ อาจสิมองว่า เฮ้ย มันลำบากนะ มันต้องไปฝ่าหิมะ นู่นนี่นั่น แต่ว่าสำหรับชีวิตของนุชเองนะคะ อยู่เมืองไทยนุชก็ลำบาก ไปอยู่เมืองฮอลแลนด์น่ะ มันต่างกันแค่หนาวกับบ่หนาวแค่นั้นเองนะคะ นุชก็เลยรู้สึกว่าการทำงานอยู่ฮอลแลนด์สำหรับนุชธรรมดามากเลย แบบเบสิกอะ ธรรมดา ธรรมดาของความลำบากนะคะ บ่ลำบากส่ำเมืองไทยพร้อม เพราะว่าอย่างน้อยๆ คือมันทำมาหากินกุ้มปากว่าซั่นเถาะ กุ้มปากแถมเฮายังพอมีเหลือเผื่อแผ่ส่งให้แม่ทุกเดือนนะ ส่งให้แม่ทุกเดือน พอซ่อยเหลือญาติพี่น้องได้จั่งซี้นะ ส่ง นุชก็หาเงินเอง ส่งลูกนุชจนเรียนจบปริญญาตรีนะคะ คนโต โดยที่นุชก็บ่ได้ขอเงินกับทางแฟนนะ แต่แฟนเพิ่นเวลาเพิ่นมีเพิ่นก็สิถามอยู่ เงินพอบ่อิหยังซี้นะ แต่ว่าลาวก็เงินที่หาได้คือข้อดีอย่างหนึ่งของผัวนุชเนาะ นุชก็เว้าภาษาบ้านๆ เนาะ ของผัวนุช ลาวดีอย่างหนึ่งที่ลาวบ่เคยแบบมาถามว่าเจ้าได้เงินจักบาท เจ้าต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟซอยข่อย นู่นนี่นั่น แฟนนุชบ่เคย ค่าประกันชีวิตจั่งซี้ แฟนนุชคือลาวสิจัดการทุกอย่างเลย ลาวจ่ายเองทุกอย่าง เงินที่นุชหามาได้ก็คือนุชก็เก็บเป็นของส่วนตัวเจ้าของ แล้วก็ส่งให้แม่ ส่งให้ลูกทางเมืองไทยนะคะ แล้วก็อาจสิได้พอซอยเหลือพี่น้องไปนำเนาะ ก็ดีตรงนี้ล่ะค่ะ สำหรับความลำบากเรื่องอากาศ เรื่องอาหาร อาหารไทยนี่ คนที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศ พวกเจ้าบ่ต้องห่วงแล้วค่ะ ขอให้พวกเจ้ามีเงิน มีให้เจ้ากิน แม้ตั้งแต่อัน อิหยังก็ ผัก อิหยังก็ ผักกะแยงบ่ <laughs> ผักกะแยงก็มีขาย สิบอกให้ เอาที่ว่าพวกเจ้ามีเงินซื้อบ่เท่านั้นล่ะ แม่ค้าไทยอยู่ฮอลแลนด์หรือว่าอยู่ต่างประเทศนี่หลายขนาด เจ้าอยากกินหยังรับรองว่าส่งเดลิเวอรี่ฮอดบันไดบ้านเจ้าเลย แล้วก็ทุกคนนะคะ แม่ค้าที่ต่างประเทศนี่ยอมรับเลย ยกให้อันดับหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวแซ่บขนาด <laughs> บ่รู้ว่าไปเรียนเชฟมาจากไสนะคะ เฮ็ดกับข้าวแซ่บทุกคนนะคะ แบบที่บ่ต้องโหยหาหรือบ่ต้องคิดถึงอาหารไทยที่เมืองไทยเลยนะคะ คือแบบอยู่ได้อย่างสบาย ถ้าเรื่องอาหารเนี่ยบ่ต้องห่วง เพียงแต่ว่าเรื่องอากาศมันอาจสิเจอทั้งพายุ ลม ฝนนะคะ ตรงนั้นน่ะอากาศเน่าแน่นอน บ่ต้องห่วง สิเจอแน่นอนนะคะ สำหรับนุชก็บางทีก็คิดถึงข้อดีของเจ้าของนะ ถ้าเกิดว่าแฟนอยู่ เมื่อก่อนนี่แฟนก็คือสิไปเฮ็ดงานต่างประเทศแหน่ อยู่ฮอลแลนด์แหน่นะคะ ลาวก็สิเดินทางไปๆ มา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงใดที่ลาวอยู่ นุชก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ถึงแม้อากาศสิเน่า แฟนก็สิไปส่งนะคะ ไปส่งถึงสถานีรถไฟให้เฮาขึ้นรถไฟไป แต่ถ้าเกิดว่าช่วงหลังๆ นุชเฮ็ดงานบ่ไกลจากบ้าน ลาวก็ขับรถไปส่งฮอดหม่องนะคะ อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับหลายๆ คนก็ เขาเจ้าอาจสิเจออันปัญหา บ่ถึงกับปัญหาดอก เขาเอิ้นหยัง มันอาจสิเป็นปัญหามาตรฐานหรือปัญหาเบสิกนะคะ ต้องเฮ็ดงานดิ้นรน เพื่อที่สิมีเงินส่งเมืองไทย เพื่อที่สิซอยสามีจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านจั่งซี้นะ อันนั้นนุชก็เป็นกำลังใจให้เนาะ คนเฮาก็เนาะ จั่งว่าว่าล่ะ สิเว้าว่าวาสนาหรือศีล ศีล ภาษาอีสานนะเขาเอิ้นศีล ศีลมันให้จั่งซี้นะ ก็สู้กันไปค่ะ อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกมันก็สู้คือกันเบิดนะคะ ชีวิตมันก็จั่งซี้ล่ะ มันบ่มีหยังเกิดมาเพอร์เฟกต์ดอก ตั้งแต่ต้มมาม่าแท้ๆ ยังต้องใส่ไข่นะคะ มันจั่งสิแซ่บ <laughs> คันบ่ใส่ไข่มันก็บ่แซ่บนะคะ มันบ่มีสำเร็จรูปดอกค่ะ สำหรับตัวนุชอะ นุชมองว่าการใช้ชีวิตบ่ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก มันก็ต้องดิ้นรนอยู่แล้วนะ แล้วนุชก็เป็นคนที่บ่ชอบอยู่ซื่อๆ นะ เพราะว่านุชสิคิดตลอดว่า ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้เฮาอยู่ซื่อๆ เฮามีกินนะมื้อนี้ แล้วมื้อข้างหน้าล่ะ เฮาอยู่ซื่อๆ แล้วมื้อข้างหน้าเฮามีกินบ่ จั่งซี้นะ นุชสิเป็นคนที่คิดถึงมื้ออื่น มื้อฮือ มื้อตือ มื้อตึงไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะ นุชสิบ่ค่อยคิดถึงแค่มื้อนี้นะคะ มื้อนี้อาจสิมีกิน อาจสิเพียงพอ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮือ มันสิเป็นจั่งใด อนาคตลูกสิเป็นจั่งใด นุชก็คิดของนุชไปเบิดแหละ เอ้า เว้ามานี่มันมีสาระบ่เนี่ย <laughs> พวกเจ้าได้สาระหยังแหน่ ถ้าเกิดว่าบ่ได้สาระหยังก็กดผ่านได้เด้อค่ะ ก็บ่ว่าหยังกันเนาะ พอดีว่านุชก็ว่างแฮงเนาะ ว่างแฮง แต่เดี๋ยวมื้อลุนเอาไว้ให้มันมีแสงสว่างข้างนอกก่อน เพราะตอนนี้มันเป็นกลางคืนค่ะ เป็นกลางคืนนุชก็ <laughs> ตื่นตอนกลางคืน กลางวันนอนซี้นะ มีแสงสว่างแล้วนุชสิถ่ายบรรยากาศรอบๆ โรงแรมให้เบิ่งซี้นะ แต่ว่าก็มีหมู่ที่มานำกัน ไฟลต์บินเดียวกันนะ KL815 เนาะ วันที่ 22 เขาก็รีวิวไปหลายแล้ว นุชก็คงสิแบบไปหาเบิ่งเอา <laughs> นุชคงสิบ่ได้รีวิวดอก หมู่พวกเขารีวิวทุกกระเบียดนิ้วไปแล้วนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้คิดได้เรื่องหยังสิเอามาจ่มให้พวกเจ้าฟังนะคะ ก็เนาะ สำหรับมื้อนี้พอก่อนเนาะ <laughs> ส่ำนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ